สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ รายงานการหีบอ้อยและก็ผลิตน้ำตาลทราย ปีการผลิต 67/68 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 67 เป็นต้นมา โรงงานน้ำตาลทางภาคอีสานเริ่มเปิดหีบอ้อยในช่วง เปิดเต็มที่แล้วนะคะทุกโรงงานแล้วในช่วงเริ่มต้น ผลผลิตน้ำตาลนะคะ ต่อตันอ้อยก็จะทำได้น้อยก็เนื่องมาจากน้ำอ้อยนะคะ และก็น้ำตาลยังไม่เต็มระบบและอยู่ในกระบวนการผลิตนั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมนะคะ มีโรงงานน้ำตาลเปิดหีบอ้อย 19 แห่งนะคะ จากทั้งหมด 58 แห่ง อ้อยเข้าหีบประจำวันรวมประมาณ 300,000 ตันค่ะ อ้อยเข้าหีบรวม 800,000 ตัน ค่าความหวานสะสมอยู่ที่ 11.28 CCS ค่ะ สัดส่วนอ้อยสด 87% ผลิตน้ำตาล 41 กิโลกรัมต่อตันอ้อย ผลผลิตน้ำตาลที่ 10 CCS อยู่ที่ 36 กิโลกรัมต่อตันอ้อยนั่นเองค่ะ ก็จะมีอยู่ 2 ช่วงนะคะ เนื่องจากค่าความหวานอ้อยในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันนะคะ การคำนวณผลผลิตน้ำตาลจึงมีการเปลี่ยนการแปลงหน่วยนะนับความหวานนะคะ ให้ทุกโรงงานน้ำตาลมีค่าฐาน 10 CCS เท่ากัน แล้วก็วิเคราะห์ว่าโรงงานแต่ละแห่งจะทำน้ำตาลได้มากน้อยหรือไม่นะคะ ช่วยสะท้อนถึงประสิทธิภาพการหีบสกัดนั่นเองค่ะ สำหรับการหีบอ้อยและก็ผลิตน้ำตาลทรายในปี 67/68 โรงงานน้ำตาลภาคอีสานเปิดหีบอ้อยครบทุกแห่งแล้วนะคะสำหรับโรงงานน้ำตาลทางภาคกลาง จะมีการแจ้งเปิดหีบอ้อยตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมค่ะ วันตัวนี้นะคะเป็นการรายงานวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 ธันวาคม 2567 ค่ะ โรงงานน้ำตาลเปิดหีบอ้อย 23 แห่งจากทั้งหมด 58 แห่งนะคะ อ้อยเข้าหีบประจำวันรวม 400,000 กว่าตัน อ้อยเข้าหีบรวมประมาณ 1,700,000 กว่าตันนะคะ ค่าความหวานสะสมจะอยู่ที่ 11.44 CCS นะคะ สำหรับสัดส่วนอ้อยสดก็จะอยู่ที่ 85.44% ค่ะ ผลผลิตน้ำตาลนะคะอยู่ที่ 60.39 กิโลกรัมต่อตันอ้อยนะคะ ผลผลิตน้ำตาลที่ 10 CCS อยู่ที่ 52 กิโลกรัมต่อตันอ้อยค่ะ และนี่ก็คือการรายงานหีบอ้อยในช่วงนี้ค่ะ